อืม
ศาสตราจารย์ลีฮันวอนคะ ตรวจเอกสารสอบของนักเรียนใหม่อยู่อย่างนั้นเหรอ
สถาบันการศึกษาสเตลล่า ศาสตราจารย์เอเดล ไทเมน
เด็กใหม่ปีนี้มีคนน่าสนใจมากมายเลยล่ะ
ผมก็คิดแบบนั้น องค์หญิงที่มาจากตระกูลที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งเปลวเพลิง
เจ้าหญิงฮงบิยอน แห่งอาณาจักรอโรเดบิส อาณาจักรแห่งเปลวเพลิง
ผู้ที่ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งต่อจากตำแหน่งมงกุฎราชกุมารแห่งอาณาจักรสกาเวนเมื่ออายุ 12 ปี เนื่องจากความสามารถที่น่าทึ่งของเขา ที่มาพร้อมกับพรสวรรค์ที่แท้จริง
เจเรมี่ สคาเวน ผู้เอาชนะเจ้าชายทั้งปวงในศึกแย่งชิงตำแหน่ง
จอมเวทมากพรสวรรค์ที่มาจากหอคอยเวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก อย่างหอคอยพระจันทร์เต็มดวง
ผู้สืบทอดปรมาจารย์แห่งหอคอยเวทมนต์ แฮวอนยัง
ฉันได้ยินมาว่าปีนี้เปลี่ยนโจทย์ให้สอบใหม่โหดหินกว่าเดิมเพื่อทดสอบนักเรียนจากตระกูลใหญ่ ไม่คิดเลยนะคะว่านักเรียนห้องศาสตราจารย์จะมีคนตอบได้ด้วย
ผมเองก็ตกใจเหมือนกัน เหมือนกับที่เธอพูด ปีนี้มีการตั้งโจทย์สอบเลื่อนคลาสในรูปแบบใหม่ จุดประสงค์ที่อยู่เบื้องหลังโจทย์ทั้ง3ข้อนี้คือ การทดสอบความยืดหยุ่น หากเป็นโจทย์ที่เราไม่สามารถแก้ไขได้ เราจะข้ามมันไปทำโจทย์ข้ออื่นหรือไม่ 2 คือ เราจะแก้โจทย์ที่ไม่มีในตำราได้หรือเปล่า ยุคเวทมนต์ที่มีแต่การท่องจำทฤษฎีน่ะ มันจบลงไปแล้ว ยุคนี้เป็นยุคของการต่อสู้ที่ต้องใช้ไหวพริบและความคิดที่สร้างสรรค์ อย่างไรก็ตามโจทย์พวกนี้ไม่ได้มีไว้ให้นักเรียนแก้ นักเรียนมากกว่า 1,000 คนจากทั้งหมด 1,141 คนเว้นว่าง 3 ข้อนี้ไว้ แต่ก็มีนักเรียนอยู่เกือบ100 คนที่พยายามจะแก้ไขโจทย์ ส่วนใหญ่นักเรียนจะตอบไม่ถูกเลยแม้แต่นิดเดียว ในบรรดานักเรียนใหม่มีเพียงแค่3คนเท่านั้นที่ตอบคำถามถูกทั้ง3ข้อ มายูซง อัจฉริยะแห่งศตวรรษ ที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับดาวหาง แต่ต้นกำเนิดของเขาไม่เป็นที่รู้จักมากนัก นักเรียนที่ชื่อเฟรม ซึ่งได้รับการยอมรับจากอาจารย์ใหญ่ แม้จะเป็นคนธรรมดาสามัญ แต่ความสามารถของเธอนั้นก็เทียบเคียงกับมายูซองได้เลย และคนสุดท้าย แบ็กยูซอน มายูซองและเฟรมนั้นถือเป็นอัจฉริยะ แต่ฉันแน่ใจว่าแบ็กยูซอนมีคะแนนสอบเข้าเรียนต่ำที่สุด ฉันไม่คิดไม่หวังเลยว่าเขาจะตอบคำถามทั้ง3ข้อนี้ถูกทั้งหมด
ฉันสงสัยทำไมคุณเอาแต่มองกระดาษคำตอบของนักเรียนคนนั้น
คะแนนของเขามันดูไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่
ฉันเคยได้ยินมาว่าแม้สูตรที่นักปราชญ์จะแก้ไขไม่ได้ แต่ก็ยังมีเด็กที่ไม่รู้อะไรเลยสามารถแก้ไขมันได้
คุณคิดว่าเด็กคนนั้นจะเป็นอัจฉริยะหรือเปล่า
เราสามารถบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้เช่นกัน
เฮ้ย ที่แท้ก็เป็นเด็กเส้นที่อาจารย์ใหญ่รับเข้ามาเป็นการส่วนตัวนี่เอง จอมเวทสายต่อสู้ที่เก่งเรื่องการใช้บลิงก์ อีกไม่นานเดี๋ยวก็รู้ ว่าบังเอิญหรือเป็นคนที่พิเศษจริงๆ ฉันได้ยินมาว่ารายชื่อประกาศแล้วนะ <laughs> ฮ่า กดดันสุดๆ ฉันจะตกไปอยู่คลาสไหนนะ แม่ฉันบอกว่าถ้าไม่ได้คลาส A อย่ากลับไปเหยียบที่บ้าน ฉันแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันต้องมาดูผลสอบด้วยตาตัวเอง ในเกมแค่คลิกครั้งเดียวก็รู้ยันอันดับสุดท้าย เอ๋ หมอนั่นคือแบ็กยูซอนใช่เปล่า ฉันได้ยินมาว่าเขาสอบได้0คะแนนในการสอบเข้าด้วยละ เด็กบ้านนอกไร้สมองไร้ความคิดมาอยู่ในสเตลล่าได้ยังไงอ่ะ เริ่มสงสัยแล้วสิว่ามาตรฐานของสเตลล่าลดลงไปมากแค่ไหนแล้ว ไม่ใส่ใจคำคนไม่สนใจคำแคร์ นั่นคือคติประจำตัวเกมเมอร์ของฉัน รีบไปดูคลาสแล้วหนีดีกว่า อยู่ไปก็มีแต่จะรำคาญเสียงนกกระจิบ หืม ชื่อฉันมันไปอยู่ไหนอะ อย่าบอกนะว่าพวกเขาไล่ฉันออกเพราะว่าตอบคำถามได้แค่3ข้อแรกน่ะ ไม่มีทางฉันจะตายตั้งแต่ยังไม่เริ่มแบบนี้เลยเหรอ แบ็คยูซอน ทำไมชื่อไอเด็กบ้านนอกนั่นถึง บ้าไปแล้ว จานชีชื่อผิดปะเนี่ย แบบนี้มันไม่ใช่แล้วแม้แต่ชิคเบเรน ตระกูลมาร์ควิสที่สอบเข้าได้อันดับที่ 29 ยังอยู่แค่คลาส A เกิดอะไรขึ้น มีบางอย่างแปลกๆ ฉันแอบไปส่องดูสักนิดดีไหม หืม เชี่ย
แบ็คยูซอน
ใครมันเอาชื่อฉันไปเขียนไว้อยู่ตรงนั้น เป็นไปได้ไง เกิดอะไรขึ้น คลาสพิเศษที่นักเรียนทุกคนต่างใฝ่ฝัน สถานที่ที่นักเรียนพิเศษที่สุดของโรงเรียนเวทมนต์ที่ดีที่สุดอย่าง Stella Academy มารวมตัวกัน คลาส S มีนักเรียนอยู่ 41 คน ซึ่งแตกต่างจากคลาสธรรมดาทั่วไปที่มีนักเรียนนับไม่ถ้วนและมีหลายห้อง แต่คลาส S มีเพียงห้องเดียวเท่านั้น ฉันได้ไปอยู่ S คลาสเนี่ยนะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้กันล่ะเนี่ยเฮ้อจะบ้าตาย แบบนี้มีหวังฉันได้ไปคลุกคลีกับพวกตัวละครหลักบ่อยขึ้นนะสิ การที่ต้องเข้าไปยุ่งกับพวกตัวละครหลักมีแต่จะทำให้ชีวิตฉันสั้นลงเท่านั้น ขอเปลี่ยนคลาสเรียนไปอยู่ห้องธรรมดาได้ไหมนะ ไม่งั้นก็ต้องทำตัวให้ดูโปรไฟล์ต่ำเข้าไว้ จะได้ไม่เป็นที่สนใจ เจอแบบนี้คิดไม่ออกเลยว่าจะเอายังไงต่อ